สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาชมรถไฟฟ้า T9 กับ x max นะครับ นี่พอดีมาจอดเทียบใส่กันเลยว่าคันไหนจะเจ๋งกว่ากันดูครับ ก็ ดูเชิงแล้วนะครับก็ไล่ๆกันนะครับ ทรงคล้ายๆกันของเราจะเลี้ยวกว่า x max จะ โป่งๆกว่า แต่ช่วงแต่อะไรเท่ากันหมดนะครับ ข้างหน้าดูเบาะให้ดูเบาะ ครับไม่ใหญ่เท่ากันครับด้านข้างก็ กินกันไม่ลงครับ คันนั้นแต่งมานะสวยอยู่ x max นี่ของเขาดู เบาะด้านข้างของเขาจะ เหมือนใหญ่กว่านะเพราะว่า x max เขามีเครื่องของเราไม่มีเครื่อง มันจะโปร่งๆโล่งๆกว่าข้างหน้าก็นี่ประมาณนี้นะครับ คิดว่ารอกันทั้งสองคันเลยนะ มันสวยคนละแบบนะครับ ผมว่านะ โอ้ วันนี้มาเทียบรุ่นให้ดูนะครับ Forza เขาเทียบมาแล้ววันนี้มาเทียบ x max ให้ดู นี่ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ ผมว่า มันเท่ากันเลยนะ
วันนี้พามาดูตอนกลางคืนนะครับ
วันนี้จะพามาขี่รถเด่นกันนะครับ วันนี้ไปตอนกลางคืนนี่ เปิดไฟ เจ้าตัวนี้ก็ รถไฟฟ้า T9 ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายรอบไฟ LED รอบคัน ไฟท้ายทุกอย่าง LED หมดนะครับหน้าปัดก็จะเป็นดิจิตอล ประมาณนี้ เนี่ย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาขี่รถเล่นกันครับตอนกลางคืนก่อนปีใหม่นะคลิปนี้เป็นคลิปก่อนปีใหม่ ที่จะลงแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นคลิปออกต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน
เดี๋ยววันนี้พาไป
โอเค เราไป เที่ยวกันเลย
ดูบรรยากาศขี่รถเล่นกัน Let's go.
Let's go. การขับขี่ก็จะเหมือนเรา ขี่จักรยานแบบมันไม่มีเสียงอะมีแต่ลมถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกมันก็จะ เหมือนขี่จักรยานนะครับแต่ไม่ได้ปั่น แต่ถ้าใส่หมวกกันน็อกเข้าไปมันก็จะเสียงลม แรงมากเลยนะเพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เราจะได้ยินเสียงเครื่อง เสียง ไอ้รถน่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบ้างเล็กน้อยแต่ตัวนี้ แข็งอยู่นะครับไม่ได้ยังไม่ได้แกะเยอะเพราะว่ามันยังไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันยังแข็งแข็งอยู่ ยังไม่ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บมากเกินไป วันนี้เราก็จะพา ขี่ไปเรื่อยๆนะครับเส้นนี้เป็นเส้น นิคมอัญมณีนะครับ ความเร็วของเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ
ก็
40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
วันนี้นะครับ
เพราะว่าถนนก็ประมาณนี้ครับมัน
เราจะใช้เกียร์ L
ขี่แรงไม่ได้นะรถเยอะ
ในการขับขี่นะ
จะพาไปเที่ยวกัน
เพราะว่า ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ
ส่วนใครที่สงสัย
เราชม
หรือสอบอยากรู้ว่ารถคันนี้สั่งยังไงนะครับมีเพื่อนๆถามมาบอกว่า
เดี๋ยว ไปเรื่อยๆนะครับ
สอนวิธีสั่งรถให้หน่อยสั่งที่ไหน ได้ครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสั่งรถคันนี้มาให้
เสียงที่คอมเมนต์มานะครับเพราะว่า เสียงเพลงมันดังไปวันนี้จะมาเปิด
วิธีการสั่งรถแล้วก็ รายละเอียดนะครับ เพราะว่า
เครื่องเสียงรถให้ฟัง
ที่ผมสั่งมามันต้อง
ที่ มีผู้คอมเมนต์มา
ใจวัดใจอย่างเดียวอ่ะมันค่อนข้างอันตรายหน่อย
เสียงรถดังไป เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์นะ
แต่ ถ้าให้แบบ
ก็เลย
สั่งมาแบบ
ลบแล้วก็ตัดเสียงรถออก
ไม่ต้องใจวัดใจก็คือ
แต่ที่จริงอะมันลงแล้วไม่โดนลิขสิทธิ์ก็เลยหยุดไว้นะครับ
เอาเข้าตามแอปครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปแล้วกัน
เราหาที่จอดนะครับ
วันนี้พาชมบรรยากาศรอบๆแล้วก็
ครับ ไม่เข้านะครับคนเยอะมาก
รีวิวการขับขี่นะครับ การขับขี่ของรถไฟฟ้า T9 ตัวนี้ก็จะ อารมณ์แบบ ยังไงอะเพราะว่าเขาใช้กล่องเดิมนะครับ จะเป็นแบบกระชากนิดนึงกึกกึกเหมือนเราเบิ้ลมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดออกเงี้ย
ตรงนี้
มา จะประมาณนี้แต่ถ้าเราขี่ไปขี่มาเราจับจังหวะมันได้
โอกาสมาในกรุงนะครับใคร เที่ยวลองดูครับสวยมากนะไทย
มันก็จะนิ่ม แต่บางทีก็ยังกระชากอยู่เพราะว่ามันเป็นกล่อง
ทางเข้าตรงนี้
ตัวเดิมที่มาจากจีนนะครับ
ตอนนี้เปิดหมดแล้วนะครับ
ส่วนมาก เอามาในไทยเขาจะมาเปลี่ยนกล่อง จูนใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ยัง standard ที่ประเทศจีนอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยน ส่วนใครที่คาดหวังว่ารถมาจากประเทศจีนจะแข็งแรงทนทาน อะไร ดี คุณคิดผิดนะครับ อย่าไปคาดหวังกับ อะไรของจีนนะ แนะนำเลยอย่าไปคาดหวังว่ามันจะแข็งแรงทนทาน
ถ้า
หรือเป็นแบบ
โดนนี่ขับก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ
มอเตอร์ไซค์ที่บ้านเราอะ ที่มี part ที่แข็งแรงไอ้ part ที่มากับประเทศจีนมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถราคาถูก เขาขายบ้านเขาคันละไม่แพง แต่บ้านเรา ที่มันแพงเพราะมันโดนภาษี แล้วก็ เขาเอามาปรับแต่งใหม่นะครับถ้าไม่ปรับแต่งใหม่มันจะออกแนวกระชากขี่ไม่ดี เวลาจะข้ามถนนได้ทีต้องทำใจเลยนะขี่ไม่ดี ถ้าใครอยากจูนหรือแต่งกล่องใหม่นะครับ ติดต่อผมได้นะครับ อยู่ประมาณ 7,000 ถึง 11,000 นะครับ เพราะว่าก็จะเหมือนยกเครื่องครับ เหมือนเราถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ปกติก็เหมือนยกเครื่องออก แล้วก็ใส่เครื่องใหม่ ตอนนี้ก็จะเป็นยกไฟฟ้าออกทั้งชุด
ตรงนี้เป็น
แล้วเอาสายไฟแล้วกล่องจูนเข้าไปใหม่แล้วก็ตั้ง
เราจะจอดอยู่
ใหม่ แล้วก็จะมาจูน เราชอบ ออกตัวแบบไหนแบบตามมือหรือแบบมอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยครับสามารถจูนได้หมด ตอนนี้ก็เข้ามาในนิคมอัญมณีนะครับ รอบๆก็จะมีตึกสวยนะครับของแพนโดรา ก็จะ ประมาณนี้การขับขี่นุ่มนะครับนิ่ม ก็จะมีโช้คหลังก็อยาก แอบแข็งนิดนึงตึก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 เพราะว่า โช้คไม่แข็งหรอกยางเขาครับยางเขา จะเป็นแนวแข็งแบบ แข็งแข็งอ่ะไม่ยางไม่มียางในก็จะออกแบบแข็งแข็งหน่อย ขี่ก็จะอันนี้หน่อยให้เราขี่ไปแป๊บนึงนะครับมันจะ ยางมันจะลมมันจะอ่อนลงจะพอดีถ้ามาแรกๆเนี่ย เหมือนโช้คไม่นิ่มเลยไม่ใช่โช้คนะครับเป็น ยางที่มันไม่นิ่ม เพราะว่ายางมันเขาอัดมาเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว
โหมดเลยนะ
ผมจะ
เดี๋ยวไปดู
ถ่ายด้านข้างให้เพื่อนๆดูนะครับว่า
ด้านข้าง ว่า เป็นยังไงนะ
อารมณ์ด้านข้างจะยังไงไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามาคนเดียว กล้องพวก action cam ถ่ายขายตอนกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็นด้วย ได้ไหม เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัย หลายคนนะครับสงสัยบอกว่า ราคาเท่าไหร่ส่ง อยากได้ ผมก็ แนะนำไม่ได้นะครับหรือให้ผม สั่งให้ก็เหมือนกันครับไม่คิดอะไรไม่ คิดอะไรมากมายค่าส่ง คิดค่าสั่งเล็กน้อยค่าตามเรื่องเล็กน้อยแล้วก็ ให้เพื่อนๆไป ศึกษาเอาถ้าใครอยากแบบสั่งเองก็ให้ศึกษาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ แนะนำนะครับก็มีหลายคนที่บอกว่าผ่อนได้ไหม ตอนนี้นะครับ ยังผ่อนไม่ได้นะเพราะว่า ผมเคยทำเรื่องผ่อนไปแล้วมันยุ่งยากเกินไปเราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ ผมไม่มีเวลาที่จะมาตามเรื่องให้กับเพื่อนๆ ก็เลย ไม่ทำดีกว่า เพราะว่ามันหลายเรื่องเกินไป ตัวเองรับไม่ไหว ส่วนด้านข้างนะครับก็จะ แนวอารมณ์ประมาณนี้ ตัวผมนะครับสูง185นะครับก็จะมือเก้ๆกังๆหน่อยถ้าใครสูงประมาณ160 70ก็จะโอ้โหดูคันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ ถ้าใครตัวเล็กนิดนึง ก็จะ บิ๊กสกูตเตอร์ไฟฟ้าเลยครับก็ มีคนเห็นแล้วก็เดินมาถามเยอะนะครับว่าเฮ้ยสั่งมาจากที่ไหนยังไง ทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์น้ำมันดีกว่า ก็เลยว่ามันคนละทางกัน <laughs> โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปลุยต่างจังหวัดกัน Let's go.